เอานี่มาเบิ่งผู้ใหญ่อันนึง อันนี้เราเสื้อจานม่อนพอดีเศร้าเราท่าน พอดีเศร้าซื้อบ่รู้จะได้นะบ่แม่นเศร้ากินดอกเบิ่งส่ง อันนี้ คำว่าจานนี่ก็เป็นแทนตัวแทนว่าหมู่ภูมิพวกเอิ้นกันนะครับบ่แม่นจานบวชโดนดอก นั่งซื้อแล้วก็หัวโอ้ย มันมาถึกตัวดีมันใส่บ่จัก สลืมสลือแต่เช้าบ่จัก อึดได้แล้วก็โอ้ย หาเปลี่ยนชุดก่อนหามัน เหี่ยวใส่บอลเมื่อคืนนี่แหงเบิดว่าอยู่มันกุยหยังว่าซั่น นี่ก็มอเตอร์ไซค์แล้วก็อิงไว้อยู่กอขามนี่ละ มอล้อหลังก็จักไปใส่เอาไปจำกินเหล้าบ่จังได๋กู บ่เปลี่ยนแล้วแล้วก็โอ้ยคุยไปแล้วเรื่องการบ้านการเมืองแล้วก็มีสาระอยู่เด้บางเทื่อก็ได้ แล้วก็โอ้ย สาข่อยนี่โอ้ย ปลานี่ว่าซ้ำขาหมดแล้วว่าซั่นนี่ซ้ำนี่ยังว่าน้อยอยู่นี่ ว่าตามันซ้ำผีแล้วว่าซั่นโอ้ย พอไปว่ามาก็ปวดขี้แล้วตดกระบาดก่อนแน่แล้วก็เงียงดากใส่ โอ้ย หอมห่วยห่วยว่าซั่น นั่งไปนั่งมากันโอ้ยกินมักม่วงมื้อน่ะก็จักไปจังได๋ เป็นซีดจี๊ดๆอยู่ว่าซั่น ใส่แต่เช้าพุ่นละอือเอาจักบาทก่อน ปอดว่าจังแบบโอ้ย โอ้ย กินนี่ก็มาตรฐาน ตดมาจังใดก็คือเขาว่าซั่นโอ้ เบิ่งก่อนนะ เอามันคักๆก่อนว่าซั่น เบิ่งก็สั่งใจเข้าแล้วปวดเลย บ่แม่นแล้วว่าซั่นโอ้ย ไปมันละส่งในกูหามาดิโอ้ย โอ้ย เฝ้าเฝ้าเฝ้า เพื่อสิหาหมองมาได้ก็โอ้ยยากอยู่ ซ้อมเบิ่งโอ้ยมีไผอยู่ทางไหนวะน่ะมีคนใช้บริการบ่ทางนั้นว่าซั่น เอาแต่แล้วน่ะโอ้ยเบิกบานอู้ว่าซั่น ม่วนมากพุ่นอู้ คือคักแต่จังว่า แล้วก็โอ้ยได้ฮอดบักจกพร้อมว่าซั่น ย่างเข้าไปตัวเป้าถือบักจกออกมา โอ้ยเจ้าของไผว่าซั่นบ่ใช้บริการนี่ โอ้ย เอา คุยไปคุยมาก็โอ้ยเป็นแง่ๆวะหามัน โอ้ย แม่มัน แกล้งบ่เบิดบ่รู้จะได้บ่ว่าซั่น อืมเช็คเบิ่งก่อนนะว่าซั่นอือเบื่อว่าซั่น อู้ กินหานี่ ติดปลายนิ้วกูโอ้ยจักแม่นบ่แม่นเหือกูบ่บ่จักว่าซั่น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาละเช็คเบิ่งใหม่ก่อนนะมันแน่ใจก่อนว่าซั่น เนี่ยว่าซั่นโอ้ยเอามันคักๆก่อนว่าซั่น เอื้อว่าซั่นเอื้อ ว้า มองมันครับ ยังมีอีกหลายตอนก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องจารย์ส้มห่อกลับบ้านเนี่ยเด้อในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook จารย์ส้มห่อกลับบ้านนะครับผมในเพจนั่นละ